จังหวัดกำแพงเพชรนะคะเขามีการจัดพิธีมอบหนังสือประวัติศาสตร์ชาติไทย ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ฉบับสมบูรณ์แบบค่ะ ที่ห้องรับรองชั้น สี่ ศาลากลางจังหวัดกำแพงเพชรนะคะนายชวลิตแสงอุทัยค่ะท่านผู้ว่าราชการจังหวัดกำแพงเพชรก็เป็นประธานในการส่งมอบหนังสือประวัติศาสตร์ชาติไทย ฉบับสมบูรณ์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ให้แก่หน่วยงานต่างๆนะคะเพื่อนำไปเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ ส่งเสริมให้เด็กและเยาวชนเนี่ยได้เรียนรู้เกิดความรักชาติ และกตัญญูกตเวทีต่อบรรพบุรุษไทยค่ะ
ด้วยกระทรวงมหาดไทยได้มอบหนังสือประวัติศาสตร์ชาติไทยฉบับสมบูรณ์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ให้ทุกจังหวัดนำไปเผยแพร่แก่ข้าราชการพนักงานของรัฐและคนในจังหวัดเนี่ยเป็นการเรียนรู้สำนึกในความเป็นไทยที่มาของความเป็นไทย พิจารณามุ่งเน้นครับในเด็กและเยาวชนเพื่อปลูกฝังให้เด็กๆเนี่ยน่าเข้าใจเรื่องของที่มาของชาติใดชาติไทยกว่าเราจะเป็นเอกราช เกิดความรักความหวงแหนต่อบรรพบุรุษไทย ยี่สิบแปด เล่มด้วยกันครับให้แก่ผู้บริหารส่วนราชการผู้บริหารสถาบันการศึกษาในจังหวัดเนี่ยไปส่งต่อให้แก่เด็กๆในจังหวัดของท่านเนี่ยสามารถไปเรียนรู้ได้ตั้งแต่บรรพบุรุษบรรพกษัตริย์กว่าจะได้แผ่นดินไทยหรือขอบคันพัทธสีมา ทั้งสี่ภาคเนี่ย เราทำอย่างไรเราสูญเสียอะไรและเราต้องรักชาติเพื่ออะไรนี่แหละครับเป็นที่มาเดี๋ยวจะบอกว่าทำไมเอะอะก็แจกหนังสือท่านลองอ่านดูเสียก่อนแล้วท่านจะรู้ถึงความเป็นมาของรากเหง้าถึงประวัติศาสตร์ของชาติไทยครับ
ค่ะ ค่ะ